สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราวาดนะคะตัวที่เป็นฝากระเป๋านะคะ ตัวที่ตกแต่งชิ้นงานนะคะ พร้อมกับตัวที่เป็นตัวรองข้างในนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานเราดูเด่นขึ้นนะคะะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช็คชิ้นงานกันก่อนนะคะว่าหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เรามีชิ้นงานอะไรกันบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นฝากระเป๋านะคะส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตกแต่งชิ้นงานนะคะ ด้านนี้จะเป็นตัวที่รองอยู่ด้านหลังนะคะ สังเกตการวาดชิ้นงาน ชั่วโมงที่แล้วเราวาดตัวนี้ทิ้งไว้นะคะ เท่ากับตัวที่เราสร้างแบบนะคะ เพื่อจะเป็นตัวที่แนวเย็บหรือแนวที่เราประกอบกระดุมนะคะ เราจะวาดทั้งสองด้านนะคะ ค่ะ ด้านนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เราจะมาประกอบชิ้นงานโดยที่ให้สาทากาวนะคะ ตัวนี้โดยรอบนะคะ ประมาณนะคะ หนึ่งสี่โดยรอบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ทานะคะ เราทากาวตัวนี้นะคะ ประกอบลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดูค่ะว่าตำแหน่งนะคะ ตัวนี้นะคะ จะอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ เวลาเราประกอบชิ้นงานที่อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาอยู่ลักษณะนี้ปุ๊บนะคะ ชิ้นงานที่เราจะประกอบตัวที่เป็นตัวทากาวเนี่ย สังเกตนะคะ ตัวนี้เราวางอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราทากาวนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ให้สาทากาวนะคะ เท่ากับขอบตัวนี้เพื่อเวลาเราพลิกชิ้นงานมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีกาวอยู่นะคะ ให้ทากาวตรงกลางตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ อาจจะทาตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ด้านนี้ ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นแนวที่จะประกอบกระดุม นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขอบด้านข้างนะคะ ส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เราก็จะทากาวนะคะ ทากาวด้านนี้นะคะ ประมาณนะคะ หนึ่งสี่โดยรอบนะคะ นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ สมมตินะคะ เพื่อจะขยับขึ้นมานะคะ เพื่อให้มันโดนชิ้นงานที่เป็นตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบตัวนี้ออกมาปุ๊บนะคะ มันจะต้องมี โดนกาวนะคะ อ่า สังเกตเวลาเราประกอบนะคะ อยู่กึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ตัวนี้ก็จะห่างจากขอบนะคะ หนึ่งสี่โดยรอบตัวนี้นะคะ อ่า ชิ้นงานก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะ อ่า พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้สาทากาวนะคะ ให้โดนขอบตัวนี้ค่ะนะคะ ด้านนี้นะ แนวที่เราวาดนะคะ ตัวนี้ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทากาวตัวนี้เพิ่มมานะคะโดยที่ทาด้านนี้นะคะให้ทั่วนะคะ เพื่อเราจะไปประกอบชิ้นงานเข้ากับตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ โอเคสังเกตตัวนี้นะคะอ่าทากาวทาแห้งแล้วก็ติดนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะทากาวให้ทั่วเพิ่มเติมมานะคะส่วนตัวนี้ทาเท่ากับแนวที่เราจะเย็บตัวนี้นะคะ อพอได้ตัวนี้นะคะเราก็รอกาวแห้งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูนะคะว่าตำแหน่งตัวนี้นะคะโดยที่ให้นักศึกษาใช้แพทเทิร์นเป็นตัววางก็ได้ค่ะนะคะ จะได้รู้ตำแหน่งการทากาวนะคะโดยที่ให้กลางตรงกันตัวนี้นักศึกษาก็วาดขอบตัวนี้นะคะคร่าวๆเพื่อจะได้รู้ตำแหน่งการทากาวค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะนักศึกษาก็ทากาวตัวนี้ให้ทั่วนะคะเพื่อเราจะประกอบชิ้นส่วนตัวนี้นะคะ อ่ะนะคะตอนนี้หลังจากที่เราทากาวตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นส่วนตัวนี้นะคะประกอบนะคะโดยที่เวลาประกอบนะคะให้สาวางกึ่งกลางตรงกันนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ฮะให้อยู่ในร่องนะคะ สังเกตนะคะมันจะมีความนูนของตัวนี้ขึ้นมานะคะจะทำให้ชิ้นงานเราสวยขึ้นนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาพลิกชิ้นงานนะคะโดยที่นักศึกษาเริ่มจากตรงนี้นะคะ อันแรกตัวนี้นะคะเราก็พลิกด้านนี้นะคะ ด้านนี้สังเกตนะคะเวลาเราพลิกอันที่หนึ่งนะคะพลิกกลับมาตัวนี้นะคะพลิกมาด้านนี้นะคะส่วนตัวนี้ ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็ใช้วิธีการพลิกตัวนี้นะคะ โดยที่เรามีเส้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการเชื่อมเส้นจะต้องตรงกันนะคะพลิกมาด้านนี้นะคะเส้นที่เราวาดด้านหลังก็ต้องตรงกันนะคะอันนี้ นะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะอันนี้พลิกมานะ แล้วให้เส้นตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเชื่อมชิ้นงาน นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะพลิกไปเรื่อยๆค่ะนะคะโดยที่เวลาพับเนี่ยนะคะให้ตัวนี้ตรงกันนะคะ คือข้างหลังมีกาวนะคะด้านนี้มีกาวปุ๊บเนี่ยเวลาเราประกอบชิ้นงานนะคะมันก็จะตรงกันลักษณะนี้ นะคะ อ่ะด้านนี้ก็พลิกไปเรื่อยๆนะคะด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะการพลิกชิ้นงานเนี่ยแนวเส้นนะคะ จะต้องตรงกันลักษณะนี้ นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวที่เราวาดลักษณะนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ นะคะพลิกไปเรื่อยๆค่ะนะคะ โดยที่เวลาพลิกออกมานะคะแนวเส้นที่เราจะเย็บจะต้องตรงกันลักษณะนี้นะคะ นะคะ สังเกตนะคะ เวลาเราพลิกด้านนี้นะคะก็จะอยู่ลักษณะนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะให้นักศึกษาพลิกนะคะ กลับเลยนะคะไปเรื่อยๆนะคะให้ต่อเนื่องกันตัวนี้นะคะ ด้านนี้ก็พลิกนะคะ พลิกจนมาถึงตรงนี้นะคะ นะคะตอนนี้ครูก็พลิกตัวชิ้นงานตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตนะคะลายหลังจากที่เราพลิกตัวนี้มาปุ๊บนะคะ การทำชิ้นงานพวกนี้นะคะ จะเห็นลายเด่นขึ้นมานะคะ ค่ะพอถึงขั้นตอนตัวนี้เสร็จนะคะเราก็จะมาตอกนะคะเห็นไหมคะที่เราวาดขอบไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่แนวเส้นนะคะตัวนี้นะคะนักศึกษาสามารถนะคะเย็บตามแนวตัวนี้นะคะ แล้วใช้นะคะถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่จะใช้ในการเย็บชิ้นงานเราก็ใช้เหล็กตอกนะคะเพราะฉะนั้นการตอกชิ้นงานก็จะไปตามแนวเส้นตัวนี้นะคะเย็บผ่านพวกนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ใช้ประกอบหมุดนะคะก็จะเป็นหมุดหลังเต่าพวกนี้นะคะ จะเป็นหมุดตกแต่งเล็กๆพวกนี้นะคะสังเกตนะคะ ด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตัวย้ำนะคะตัวพวกหมุดหลังเต่านะคะก็จะเป็นหมุดย้ำเฉพาะนะคะถ้าสมมติว่าเราใช้นะคะหมุดย้ำขนาดเล็กตัวนี้นะคะหัวตอกก็ตัวตอกก็จะเป็นตัวย้ำเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหน ที่ไม่มีหมุดนะคะครูก็จะประยุกต์โดยการที่เราใช้วิธีการเย็บช่วยนะคะหลังจากที่ถ้าแต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่หมุดมีหมุดก็สามารถใช้หมุดตอกย้ำไปปกตินะคะก็คือการเจาะรูด้วยตุ๊ตู่เบอร์สิบสองนะคะแล้วก็ ประกอบหมุดเข้าไปแล้วก็มีการย้ำชิ้นงานนะคะสมมติว่าอันนี้ครูจะใช้วิธีการตอกนะคะ เพราะว่าเชื่อว่านักศึกษาทุกท่านค่ะนะคะมีตัวตอกนะคะแล้วก็สามารถเย็บได้เหมือนกันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นการตอกชิ้นงาน เราก็จะตอกตามแนวที่เราวาดนะคะโดยที่การตอกชิ้นงานนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะเลยมาหนึ่งซี่นะคะอยู่บนชิ้นงานนะคะเพราะฉะนั้นการตอกชิ้นงานหนึ่งซี่นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ หรือนักศึกษาท่านไหนที่จะเริ่มตอกจากกึ่งกลางชิ้นงานก็ได้นะคะโดยที่เวลาเริ่มเนี่ยนักศึกษาเริ่มจากจุดกลางตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ โดยที่กึ่งกลางชิ้นงานก็จะอยู่ตรงระหว่างนะคะ ตรงนี้นะคะให้เริ่มจากกลางตรงนี้นะคะตอกปุ๊บนะคะอันนี้ก็จะไปเรื่อยๆค่ะนะคะ สาใช้สามารถใช้สี่ซี่หรือสองซี่ตอกนะคะจนมาถึงด้านนี้เพราะฉะนั้นการตอกนะคะจะเลยมาค่อมชิ้นงานอยู่ตรงนี้หนึ่งซี่นะคะ โอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวครูจะตอกจากกลางชิ้นงานนะคะ ตอนนี้ครูจะใช้นะคะสี่ซี่แล้วกันนะคะ แนวกึ่งกลางชิ้นงานก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เราสามารถ เพราะฉะนั้นการตอกนะคะต้องทะลุ ไปด้านหลังนะคะตัวนี้นะคะ นะคะตัวนี้นะคะ เสร็จนะคะเราก็ตอกซี่ถัดไปนะคะ นะคะ ตอกจนถึงด้านนี้นะคะเสร็จแล้วเราค่อยมาตอกตัวนี้มาถึงด้านนี้นะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปตอกกันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ตอกตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการเย็บชิ้นงานนะคะโดยที่แห้งสานะคะตอนนี้เราจะใช้ด้ายไนลอนนะคะเพราะฉะนั้นการเก็บนะคะก่อนเย็บเช่นเดียวกันนะคะเราจะใช้ไฟแช็กนะคะกันด้ายลุ่ยนะคะ กันด้ายแตกตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ใส่ไปปุ๊บนะคะตัวนี้ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะโดยที่ยังสายเย็บจากตรงนี้นะคะ เว้นไว้ข้างหลังนิดนึงนะคะตัวนี้ ประกอบตัวนี้นะคะ อาจจะย้ำไว้สองรอบนะคะ เย็บด้นถอยหลังนะคะ โดยที่ให้ข้างหน้าและข้างหลังไปทางเดียวกันนะคะ นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักศึกษานะคะเย็บนะคะ จนเสร็จนะคะตัวนี้ อ่าสังเกตการเย็บนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีฝีเย็บอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ อ่าโอเคนะคะตอนนี้ให้นักศึกษาเย็บนะคะจนถึง มุมด้านนี้นะคะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะเราก็เย็บถึงขั้นตอนตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นรูสุดท้ายตัวนี้เราก็ย้ำนะคะย้ำไปสักสองรอบตัวนี้ อ่ะได้ครูเหลือนิดเดียวนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเย็บนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตนะคะการย้ำชิ้นงานนะคะตัวนี้เราจะย้ำรูนะคะ ด้านนี้ไว้สองรอบนะคะอ่ะชิ้นงานตัวนี้นะคะ ก็หลังจากที่นักศึกษาเย็บตัวนี้เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะให้นักศึกษาเย็บตัวนี้นะคะต่อขอบเย็บตัวนี้ ด้านนี้นะคะ ขอบนอกตัวนี้ค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวไปเราไปต่อกันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะครูก็ตอกตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนของการเย็บชิ้นงานนะคะโดยที่นักศึกษาเริ่มเย็บนะคะจากรูแรกนะคะก็คือด้านนี้นะคะฝั่งนี้ เย็บซี่ที่สองนะคะถอยมาซี่ที่หนึ่งนะคะใช้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ แล้วก็เหลือด้ายไว้นิดนึงนะคะตัวนี้นะคะ เราก็ย้ำนะคะรูแรกไว้สักสองรอบค่ะนะคะ แล้วก็ไปรูถัดไปเช่นเดียวกันนะคะนี่ เราไปรูถัดไปนะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักศึกษานะคะเย็บจากตรงนี้นะคะมาถึงด้านนี้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการประกอบชิ้นงานที่เป็นตัวซับนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็เย็บนะคะเกือบเสร็จตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เย็บถึงริมนะเพราะฉะนั้นการเย็บขอบตัวนี้นะคะเช่นเดียวกันค่ะนักศึกษาต้องย้ำนะคะ ซี่สุดท้ายไว้สองรอบนะคะอ่านี่ครูเย็บเหลืออีกประมาณสักสองซี่นะคะ อันนี้ นะคะก็ย้ำไว้สองซี่เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ สังเกตนะคะแนวเย็บ ด้านนี้นะคะ อ่าโอเคนะคะก็หลังจากที่เราเย็บตัวนี้เสร็จนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการประกอบที่เป็นหนังซับนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นการเจาะช่องตรงนี้นะคะเดี๋ยวบริเวณที่เป็นตัวช่องตรงนี้เนื่องจากว่าเราจะมีสายคล้องนะคะจะเป็นตัวสายคาดนะคะเราจะไม่ต้องมีฐานรองตรงนี้นะคะก็อาจจะมีเป็นพวกกระดาษแข็งนะคะที่รองอยู่นะคะบริเวณที่เราจะตอกชิ้นงานนะคะอ่าโอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปประกอบนะคะตัวที่เป็นตัวรองก่อนที่เราจะไปประกอบหนังซับกันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราจะมามาร์กตำแหน่งนะคะตัวที่เราจะประกอบนะคะตัวที่เป็นกระดาษแข็งที่อยู่ข้างในนะคะเพื่อรองชิ้นงานนะคะให้เราอยู่ทรงนะคะเพราะฉะนั้นการประกอบชิ้นงานเนี่ย เราจะมีตัวนี้รองอยู่ข้างใต้ตัวนี้นะคะประมาณนี้นะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยเราสามารถใช้กระดาษพวกนี้นะคะหรืออาจจะเป็นกระดาษชาร์ตนะคะเทาขาวแบบแข็งหรือนักศึกษาท่านไหนที่มีกระดาษนะคะที่มันอยู่ทรงหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้วางนะคะสังเกตตัวนี้เวลาวางตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราจะมามาร์กตำแหน่งตัวนี้ออกมานะคะ แนวกึ่งกลางชิ้นงานนะคะยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราวาดนะคะเราต้องวาดลักษณะนี้ออกมาก่อนนะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาตัดนะคะ ตัดขอบตัวนี้นะคะห่างจากขอบตัวนี้หนึ่งสี่โดยรอบนะคะตัวนี้นะคะ ด้านนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็วัดตัวนี้ออกไปนะคะเผื่อไปประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนโดยรอบตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นงานที่เราจะใช้นะคะตัวนี้เราจะตัดออกนะคะเราจะใช้เฉพาะส่วนที่ อยู่ช่องว่างนะคะด้านในตรงนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราไปตัดตัวนี้กันก่อนนะคะว่า ตัดขอบที่เป็นตัวข้างในตัวนี้ก่อนนะคะโดยที่ใช้คัตเตอร์ตัดได้เลยนะคะถ้าเป็นกระดาษตัวนี้นะคะ ตัดลักษณะนี้นะคะ โดยประมาณนะคะห่างจากขอบตัวนี้ประมาณสักหนึ่งสิบ นะคะ ด้านนี้นะคะ ปึ๊บนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะตัวที่เราจะเจาะช่องนะคะก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ จะมีช่องตัวนี้ออกมานะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาวัดจากนะคะ สมมติว่าเราจะวัดจากจุดกึ่งกลางชิ้นงานออกไปหนึ่งนิ้วนะคะด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ ด้านนี้ก็แนวกึ่งกลางชิ้นงานเช่นเดียวกันนะคะไปที่หนึ่งนิ้วนะคะสองนิ้วนะคะ ด้านนี้คือจุดที่เราจะตัดนะคะ ตัดด้านนี้นะ ด้านนี้ก็ตัด นะคะ ก็คือห่างจากขอบนะคะตัว ที่เราตัดตัวนี้ประมาณหนึ่งเซนโดยรอบนะคะ ลักษณะด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเพื่อจะลองให้ชิ้นงานเราอยู่ทรงนะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นงานตัวนี้เราจะใช้แค่นี้นะคะเราตัดขอบด้านข้างออกนะคะอ่ะตอนนี้เราตัดนะ ส่วนที่เราจะใช้นะคะ ก็คือแค่ นะคะระยะตัวนี้เราเดี๋ยวเราจะทากาวประกอบชิ้นงานนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้นะคะก็คือแค่นี้ ตัวที่ประกอบเข้ากับชิ้นงานนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะให้สาตัดมุมตรงนี้นะคะตัดลบมุมตรงนี้ให้มันโค้งนิดนึงนะคะ ใช้กรรไกรตัดมุมนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะให้สาวเอาตัวนี้ไปประกอบนะคะแต่ว่าการประกอบไม่ได้ประกอบอยู่ข้างหน้านะคะตัวนี้จะต้องไปประกอบอยู่ข้างหลังแต่ว่าต้องดูนะคะว่าเวลาเราวัดเนี่ยนักศึกษาวัดตัวนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งนะคะที่เราจะประกอบนะคะโดยที่ให้นักศึกษาใช้ปากกานะคะ วาดหนังเป็นตัววาดตัวนี้นะคะ แล้วมาร์กกึ่งกลางชิ้นงานตัวนี้ออกมานะคะสังเกตแนวกึ่งกลางอ่ะตอนนี้เดี๋ยวครูขีดให้ดูนะคะ ตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งตัวนี้นะคะก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ห่างจากขอบตัวนี้นะ อ่ะก็คืออยู่ลักษณะนี้นะคะ ถ้าสมมติว่านักศึกษาท่านไหนที่เผื่อขอบตัวนี้มันเลยไปเราสามารถตัดได้นะเพื่อไม่ให้ กระดาษนะคะตัวที่เรามาลองโผล่นะคะอ่ะตัวนี้สมมติว่าของครูใกล้เกินไปครูก็จะตัดออกข้างละประมาณหนึ่งแปดนะคะ ด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นการวางชิ้นงานนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ วางลักษณะนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราก็จะทากาวประกอบชิ้นงานนะคะเมื่อกี้เราตัดตัวนี้ออกนะคะเราก็ตัดมุมตรงนี้ นะคะเพื่อไม่ให้เป็นเหลี่ยมชิ้นงานตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ อ่ะเราก็ทากาวนะคะตอนนี้ให้สาทากาวตัวนี้ให้ทั่วนะคะแล้วก็ทากาวตรงนี้ติดลักษณะนี้นะคะอ่ะตอนนี้ครูทากาวตัวที่เป็นตัวชิ้นงานตัวนี้ก่อนนะคะ ปกติแล้วอ่ะสมมุติว่าเราประกอบตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะประกอบในส่วนตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะเผื่อบางคนบอกว่า อ่าเราจะประกอบตัวนี้ก่อนได้ไหมนะคะอ่ะได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ทาตัวนี้ค่ะนะคะ ทาด้านไหนก็ได้ค่ะนะคะทากาวนะคะ หลังจาก แห้งปุ๊บนะคะเราก็จะประกอบตามตำแหน่งนะคะที่เรามาร์กนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้เพราะฉะนั้นการประกอบนะคะก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้สาทากาวตัวนี้ให้ทั่วนะคะเสร็จแล้วค่อยเอาตัวนี้นะคะไปประกอบเข้ากับหนังที่เป็นหนังซับนะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราทากาวนะคะแล้วก็ทากาวที่เป็นหนังซับที่เป็นหนังหมูหรือหนังซับที่เป็นซับวัวซับควายนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้ครูก็ทากาวนะคะส่วนที่เป็นตัวฝากระเป๋าตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทากาวที่เป็นหนังซับนะคะหลังจากที่กาวแห้งเสร็จแล้วนะคะเราประกอบชิ้นงานนะคะโดยที่ประกอบเข้าไปลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ประกอบนะคะกระดุมแม่เหล็กนะคะ ให้นักศึกษาเว้นขอบด้านนี้ไว้นะคะยังไม่ต้องทากาวนะคะเว้นไว้ประมาณสองนิ้วนะคะที่เป็นหนังซับที่เป็นซับหมูนะคะ ให้ทากาวบริเวณด้านนี้ก่อนนะคะเพื่อเราจะไปตอกแล้วประกอบชิ้นงานกันก่อนนะคะเสร็จแล้วเราค่อยไปไปมาร์กตำแหน่งที่เป็นตัวประกอบของกระดุมแม่เหล็กนะคะอ่ะสมมติว่า ด้านนี้นะคะเสร็จแล้วให้นักศึกษาตัดนะคะ ตัดหนังซับนะคะให้ชิดกับขอบนะคะตัวนี้ ด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นการตัดนะคะจะต้องชิดขอบนะคะ ด้านนี้นะคะ นะคะหลังจากที่เราตัดชิ้นงานพวกนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะโดยที่แห้งสาตอกเย็บนะคะตรงนี้นะคะ ตอกด้วยเหล็กตอกน้ำนะคะเย็บด้วยวิธีการเย็บด้นไถหลังนะคะหรือวิธีการเย็บต่างๆนะคะตัวนี้ สังเกตนะคะหลังจากที่เราทำตัวนี้เสร็จนะคะชิ้นงานที่เราจะเย็บนะคะก็คือเย็บขอบสามด้านนะคะด้านนี้นะคะยกเว้นด้านนี้เราไม่เย็บนะคะ ด้านนี้นะคะไม่เย็บนะคะเย็บแค่สามด้านตัวนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะก็ให้นักศึกษาไปตอกนะคะแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนการตอกแล้วก็เย็บให้เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงหน้าในสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะอ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ